ทีนี้มีประเด็นที่น่าสนใจคุณสุภชัยเป็นตลาดหุ้นเพื่อนบ้านเรานะครับอยู่ในเอเชียด้วยกัน แล้วก็ ถือว่าเป็นกลุ่ม emerging market คล้ายๆกันนะครับ กรณีตลาดหุ้นของเกาหลีใต้ ล่าสุดเนี่ยมีข่าวออกมาถือว่าน่าสนใจนะเป็นประเด็นข่าวที่
ครับ
เราเองอาจจะต้องให้ความสำคัญนะฮะแล้วก็ศึกษาดูรายละเอียดเพิ่มเติมสักหน่อย
ครับ
คณะกรรมการด้านบริการการเงินของเกาหลีใต้นะครับหรือว่า FSC ล่าสุดมีคำสั่งออกมาตรการห้ามทำการ short sell นะฮะในบริษัทต่างๆ ที่จดทะเบียนอยู่ในดัชนี KOSPI 200 Index หรือว่า 200 หุ้นนะฮะหรือว่าหลักทรัพย์ที่มีมูลค่า หลักทรัพย์ตามราคาตลาดเนี่ยใหญ่ที่สุด
อือฮึ
200 อันดับแรกในตลาดหุ้นเกาหลีใต้รวมถึงตัวของ KOSDAQ 150 Index โดยจะมีผลบังคับใช้นะครับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2567 นายคิมจูฮยุน
ครับ
ประธาน FSC นะครับได้ออกแถลงการว่าการออกคำสั่งห้ามขายชอร์ตเนี่ย มีเป้าหมายเพื่อที่จะปรับปรุงกฎระเบียบและระบบการซื้อขายในตลาดหุ้น เพื่อที่จะสร้างความเท่าเทียมระหว่างนักลงทุนรายย่อยและนักลงทุนสถาบัน โดยในช่วงที่ผ่านมานั้นเนี่ยวานิชธนกิจต่างชาติรายใหญ่ ได้รุกเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นเกาหลีใต้ และมีพฤติกรรมการซื้อขายที่ไม่เป็นธรรม ซึ่ง FSC นั้นไม่สามารถที่จะปล่อยให้การซื้อขายที่ไม่เป็นธรรมเช่นนี้ดำเนินต่อไปได้ มีโค้ดคำพูดมานะฮะ บอกว่าในช่วงที่ตลาดหุ้นเกาหลีเผชิญกับความผันผวนอย่างหนักเนี่ย พบว่ามีวานิชธนกิจต่างชาติเข้ามาทำ naked short selling
อือฮึ
ซึ่งเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย และส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในตลาดหุ้นเกาหลีใต้ นอกจากนี้ FSC จะกำหนดบทลงโทษที่รุนแรงมากขึ้นสำหรับผู้ที่ขายชอร์ตอย่างผิดกฎหมาย โดยทีมงานเฉพาะกิจของทาง FSC นั้นจะเริ่มดำเนินการตรวจสอบเรื่องดังกล่าวนะฮะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
อืม
อันนี้กล่าว โดยประธานของ FSC นะ
ครับ
นายคิมจูฮยุน
อืม
น่าสนใจคุณสุภชัยประเด็นนี้ฮะ
ครับ
คือ naked short selling เนี่ยคือการขายชอร์ต ที่ยังไม่ได้มีการกู้ยืมมาก่อน หรือในอีกความหมายเนี่ย
อือฮึ
คือผู้ที่ขายชอร์ตออกไป
ครับ
ไม่มีหุ้นถืออยู่ในมือจริงๆ
อ้าว
ถึงเรียกว่าเป็น naked
อืมๆๆ
naked ก็คือเปลือยเปล่าล่อนจ้อนเลย
ครับอะฮะครับ
นะฮะเขาเรียกว่า naked short selling
อืม
นะฮะไม่มีหุ้นอยู่ในมือ
ครับ
คำถามคือแล้วทำธุรกรรมได้ยังไง
เออนั่นน่ะสิ
แบบนี้มันก็ผิดกฎหมายถูกไหม
อาๆใช่
คือเขาระบุว่าเนี่ยเป็นข้อห้ามของตลาดหุ้นเกาหลีใต้ด้วยนะ
อือฮึ
ตามกฎหมายเลย
ครับ
ของบ้านเราก็ลักษณะคล้ายคลึงกัน
อือฮึ
คือบ้านเราเองเนี่ยต้องบอกว่าหลายฝ่าย พยายามจะออกมายืนยันว่าไม่มี naked short selling ในประเทศไทย
อือฮึ
แต่ถ้าย้อนกลับไปดูการกล่าวโทษ
ครับ
ของกลต.
อือฮึ
ก็พบว่ามีอยู่ 1-2 กรณี
อืม
ที่มีพฤติการตามการกล่าวโทษของกลต.เนี่ยมันเข้าข่ายลักษณะคล้ายคลึงกันกับการปล่อยให้มีการทำ naked short selling เกิดขึ้น
อืม
คือเราไม่ได้ระบุตรงๆตรงๆว่านี่คือ
ครับ
naked short
อะฮะ
แต่ก่อนหน้านี้เคยมีการกล่าวโทษอดีตผู้บริหารของบริษัทหลักทรัพย์ชั้นนำแห่งหนึ่ง
อือฮึ
นะฮะในพฤติการที่ว่า ไม่สามารถ หาหุ้น
อา
มาคืนให้กับเจ้าของหุ้น
อือฮึ
ได้ทันเวลา
อาๆๆๆไม่ทัน
นะ
ครับ
ซึ่งอย่างที่กราบเรียน ของเราเนี่ยไม่ได้ระบุกันโต้งๆว่ามันเป็น naked short
อือฮึ
แต่โดยพฤติการแล้วมันบ่งชี้ว่าเป็นเช่นนั้น
อือฮึ
เพราะการที่อย่างสมมติคุณสุภชัยเป็นผู้บริหารโบรก
ครับ
โดนกลต.กล่าวโทษ
อือฮึ
นะฮะว่าปล่อยให้มีการยืมหุ้น
อืม
และคุณสุภชัยไม่สามารถที่จะหาหุ้นมาคืนให้กับเจ้าของหุ้นที่แท้จริง
อืม
ได้ทันตามกำหนด
ครับ
นะฮะหรือทันเวลา
อา อะฮะ
หรือทันตามที่เจ้าของหุ้นเขาต้องการหุ้นคืน
อือฮึ
นะนั่นเองก็แปลว่าคุณสุภชัยเนี่ยปล่อยให้มีการ ยืมหุ้น
อือฮึ
นะหรือปล่อยให้มีการขายเหมือนกับว่ามีการยืมแต่จริงๆแล้วยืมมาเนี่ย
อาๆๆครับ
มันอาจจะยังไม่ถึงมือ
อือฮึ
ของคนที่เอาไปขายนะคือปล่อยให้มีการขายไปก่อนแต่พอขายแล้วทีนี้หาหุ้นมา
อาๆ อ๋อ
คืนให้กับเจ้าของเขาไม่ได้
อาก็เหมือนกับว่ายืมลมมาขายประมาณนั้นยืมหุ้นลมมาขายนะครับอือฮึ
นะฮะ ก็ตรงนี้เองก็ถือว่าเป็นประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเพราะของบ้านเราเองนะฮะก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประเด็นถกเถียงเป็นวงกว้างว่าการทำ
ครับ
short sell ที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นผลร้ายทำให้ตลาดที่ว่าผันผวนอยู่แล้วเนี่ย
อือฮึ
มันกลายเป็นว่าถูกกดหัวลงหนักขึ้นกว่าเดิม
เออ
นะฮะแล้วก็ไม่สามารถที่จะขึ้นมาหายใจหายคอได้
อืม
ก็ตรงนี้ถือว่าเป็น ข่าวคราวนะฮะความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นรอบบ้านเราก็เดี๋ยวดูว่าของเราจะมีการ take action อย่างไรหรือเปล่าแต่ก็เอาละตอนนี้สถานการณ์โดยรวมของตลาดมันกลับมาเป็นขาขึ้นแล้วไอ้พวกขบวนการ
ครับ อา
short sell ก่อนหน้านี้
อา
ช่วงนี้อาจจะลำบากซะหน่อยเพราะต้องไล่หาหุ้นไปคืนเจ้าของเขา
อาๆใช่ๆนะครับนะฮะ
โอเคก็ประมาณนี้นะฮะ
อือฮึ
หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมอย่างไรเดี๋ยวจะนำมาอัปเดตและขณะนี้ทีมงานเราก็กำลังรวบรวมข้อมูลว่านอกเหนือจากเกาหลีใต้แล้วเนี่ย
ครับ
นะตอนนี้เลยมีตลาดหุ้นที่ไหนอีกที่เขาห้าม ทำ short sell
อืมๆๆ
หรือเขามีข้อจำกัด
ครับ
หรือมีเงื่อนไขสำหรับการทำ short sell อย่างไร
อา
นะเพื่อไม่ให้มันเรียกว่ามาอาละวาดในตลาดมากจนเกินจำเป็นนะฮะ
ครับ